สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้เนี่ยพวกผมก็จะมานำเสนอในเรื่องของกฎหมายอาวุธปืนกันนะครับและเพื่อเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายอาวุธปืนอย่างถูกต้องเนี่ยกฎหมายของอาวุธปืนผู้ที่ประสงค์จะขอมีอาวุธปืนไว้ในการครอบครอง เราจะต้องไว้เพื่อป้องกันตัวหรือป้องกันทรัพย์สินให้ยื่นทำการร้องขอไว้กับ ต่อนายทะเบียนหลักดังนี้ถ้าอยู่ที่ทุกท่านอยู่ที่กรุงเทพ ให้ไปยื่นขอที่ผู้บังคับการกองทะเบียนกรมที่กรมตำรวจส่วนในของจังหวัดอื่นๆเนี่ยให้ไปยื่นขอคำขอที่ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ส่วนความผิดและโทษของอาวุธปืนนะครับ มีดังนี้เลยก็คือ 1 มีและใช้อาวุธปืนโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตเพื่อนๆครับวันนี้เราจะมารีวิวอาวุธปืนกันนะครับมันน่าตื่นเต้นมากเลยไปดูกันครับ นี่นะครับวิธีการใช้งาน ต้องระวังจำโทษ โทษจำคุกตั้งแต่1ถึง10 ปีและปรับตั้งแต่ 2,000 ถึง 20,000 บาท 2นะครับพกพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือขอสถานที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน5 ปีหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ข้อ3เนี่ยผู้ใดพกพาอาวุธปืนไปโดยเปิดเผย หรือพาไปที่ชุมชน ที่ได้จัดขึ้นให้มีเพื่อการนมัสการงานรื่นเริงงานมหรสพหรือการอื่นใดต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่6 เดือนถึง5 ปีปรับตั้งแต่ 1,000 ถึง 10,000 บาท นี่ก็เป็นการจบการนำเสนอ